ก็เมื่อกี้ก็เป็นงาน วันสนั่นจอนะครับ Mid Year Line Up นะครับก็คือเป็นเปิด ละครต่างๆที่เราจะนำเสนอในครึ่งปีหลังนี้นะครับก็ น่าดูกันทุกเรื่องเลยแต่ละเรื่องก็มีจุด
เห็นว่ามีหลากหลาย
แล้วเราจะทำเรื่องเล็กทำไม
เด่นจุดแข็ง
ไม่ได้หรอกเสียชื่อ
<laughs>
มีเอ็มบอกว่ามีหลาก
ฮะ
แค่ตัวละครนะคะแต่ละเรื่องก็คือมีหลากหลาย
ครับใช่
ใช่ไหมคะ พีเรียด
มีหลากหลายครับมีหลากหลาย มีทั้งพีเรียดมีทั้ง ปัจจุบันมีทั้งวัยรุ่นมีทั้ง BL มีทั้ง super mass
ค่ะ
มีทั้งพรีเมียมโอ้มีเยอะแยะไปหมดเลยครับน่าดูไปหมด
อย่างตัวนักแสดงที่เซอร์ไพรส์อย่างพี่ป๋อกับนิชาค่ะ
ครับ ครับผมก็ครับตอนนี้ก็ <laughs> คือก็ต้องบอกว่า ดีใจมากๆนะครับที่ เราจะได้มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงคุณภาพหลายๆคน
ค่ะ
มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นใหม่นะครับรุ่นใหญ่ที่ก็เรียกว่าเป็นสุดยอดฝีมือของวงการนะครับหลายๆคนก็ มาร่วมงานกับเรานะครับคือ อยากมาร่วมงานกับเราแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาร่วมงานกับเรานะครับ มันแสดงให้เห็นอะไรเป็นอย่างว่าแบบสิ่งที่เราทำมา ตลอดเวลาที่เรา ทำอาชีพนี้มาอยู่ทำละครมาคนเห็นว่า พวกเราเป็นคนที่น่าร่วมงานด้วยน่าทำงานด้วยพวกเราเป็นคนที่ทำละครที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีใจมากๆนะครับ ในขณะที่รุ่นใหม่เองก็เรียกว่า เป็นรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ดูแล้วก็แบบโอ้โห เขาทำถึง นะฮะเขาเก่งเขา หาอะไรต่างๆของเขาแล้วก็ มาทำการแสดง บางคนปะทะกับรุ่นใหญ่ได้อย่างไม่เก้อเขินเลย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเลยมีพลังมากๆครับ
พี่ป้อนคะอย่าง
จีบมายังไง
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ
นิชากับพี่ป๋อนี่จีบมายังไงคะพี่ป๋อ
เอาพี่ป๋อก่อนก็ได้พี่ปอน
อ๋อเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้จีบ เราอยู่เฉยๆไม่ได้จีบ
ไม่
ไม่คือจริงๆมันอยู่ที่โปรเจกต์พูดเล่นพูดเล่น
เราก็ติดต่อไป ไม่เราก็ติดต่อไปแหละ
คือ
ถ้าเผื่อคน available ก็เราก็ติดต่อไปก็เท่านั้นเอง
ใช่ คือพอโปรเจกต์ที่มันดีเราก็เสนอคนที่สามารถเล่นได้นะครับก็แค่นั้นเองก็คือว่าถ้าโปรเจกต์ไม่ดีผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเล่นนะครับคือสิ่งที่เราทำตลอดเวลาอย่างที่ผมบอกก็คือเราทำไทยคอนเทนต์นะครับแต่ไทยคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันต้องมี value นะครับการมี value คือมันต้องทันสมัยร่วมสมัยกับคนปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่เรายึดถือมาตลอดแล้วก็จากความเป็นไทยคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมีการพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้านะไปด้วยกันกับคนดูแล้วก็ไปพร้อมกับโลกที่หมุนไปนั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอดน่าจะเป็นครับ
อย่าง นิชาล่ะคะพี่ป้อนอันนี้คือเป็นลักษณะ
ครับ
เซ็นเรื่องเดียวเอ้ยมาเล่นด้วยเรื่องเดียวไม่ใช่เซ็นสัญญาเข้าค่ายเข้าช่องด้วย
อ๋อเรื่องเดียวเรื่องเดียวทีละเรื่องครับ
ทีละเรื่อง
เดี๋ยวนี้เป็นทีละเรื่องซะมากกว่าทีละเรื่องมากกว่าก็ ก็เหมือนกันคือพอมันมีโปรเจกต์นะครับแล้วก็นำเสนอและคุยกันว่าอยากยังไงแบบไหนผมว่าเดี๋ยวนี้ โลกยุคใหม่จะเป็นแบบนี้หมดแล้วอ่ะคือถ้าโปรเจกต์ดีมีแนวโน้มที่ดีแล้วนักแสดงอยากเล่นและมีเวลาที่ทำดีๆด้วยกันมันก็จะเกิดความลงตัวใน production แล้วก็ผมว่าละครหรือว่าซีรีส์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปข้างหน้านะครับนั่นคือสิ่งที่เรายึดมั่นตลอดเวลา
มีโอกาสที่จะเซ็นนิชาแบบหลายๆปีเซ็นแบบเป็นนักแสดงในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปอน ในอนาคต
ผมว่ายังไม่ได้คุยขนาดนั้นยังไม่ได้คุยขนาดนั้นตอนนี้คือลองเรื่องนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ยังไม่ได้คุยกันเนาะ ครับ
จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะคุณบอย
ฮะ
นิชาพี่ป๋อมาแล้วอาจจะมีอีกไหม
อันนี้ต้องถามค่ะเพราะว่า
อาจจะมีอีกไหมอะไรแบบเนี้ย
ช่วงเดือนที่ผ่าน
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าอะไรเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไง
ช่วงเดือนที่ผ่านมานักแสดงมีหมด
เพราะว่าช่วงเดือน
เป็น
สัญญากันเยอะ
ที่ผ่านมานี่คือเปิดตัว
มัน
ฮะ
เซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันนะคะ
เหรอครับ
อ่ะอย่างเข้มมุกดาเนี่ยค่ะการ
อ๋อ อ๋อครับ
เซ็นสัญญากับช่องวัน
อีกคู่หนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือเข้มมุกดา
อ๋อครับ อ๋อครับก็อย่างที่บอกอะครับผมว่าคือ ถ้าใครที่ available ใครที่พร้อมเราก็ติดต่อเพราะว่าเราก็ มีงานที่เราเชื่อว่ามันดีมากๆนะครับแล้วก็พอติดต่อไปถ้าเผื่อเขา ชอบด้วยเห็นดีด้วยแล้วก็แบบว่าเออสนุกอยากสนุกอยากร่วมงานเราด้วยก็เราก็คุยกันครับ
หมดปีนี้จะมีมาอีกไหมอะคะ
มีใน list มีใน
อืม
list
ต้องรอดูต้องรอดู
จะมี อีกไหมอะคะ
มีใน list บ้างไหมคะพี่ป้อนมีใน
ฮะ
list บ้างไหมตอนนี้ยังเหลือใคร
มีก็ไม่บอกหรอก
อุ้ยแปลว่ามี
เพราะบอกเดี๋ยวพวกเธอก็ gossip
อักษรย่อก็ได้อักษรย่อ
ไม่
แม่
เอาไม่เอา
อะไรนะครับ
อย่างหลายๆคนก็แบบเอ้ยอ้ำเนี่ยแบบมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอ้ำบอย
มีชื่อนี้เกิดขึ้นมา
หลายๆคนก็ cheer up อยู่ว่าช่องวันจะมีโอกาสไหมพี่ป้อนอย่าเลิกหลักสิ
คือมันอยู่ที่โปรเจกต์มากกว่าคือเราไม่ได้ตั้งที่นักแสดงนะครับ
อยู่ที่โปรเจกต์
เราตั้งที่โปรเจกต์ว่าโปรเจกต์เนี้ยใครเหมาะสมที่สุดกับการแสดง แล้วโปรเจกต์นี้จะไปที่ไหน
ค่ะ
ฉายที่ไหนฉายบ้านเราหรือว่าฉายในวันดีหรือจะไปที่เป็น global มันมีหลาย step มากเดี๋ยวนี้เวลาคิดคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์น่ะมันต้องรู้ว่าคนดูอยู่ที่ไหน
ค่ะ
แล้วคนที่ควรจะอยู่ในโปรเจกต์ที่เหมาะสมกับคนดูนั้นเป็นใคร
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่า domestic อย่างเดียวมันก็ต้องไปข้างหน้าด้วยครับนั่นคือประเด็นดังนั้นตอบไม่ได้ว่า ตั้งต้นที่นักแสดงนะไม่ค่อยตั้งที่
ค่ะ
subject project แล้วว่าใครเข้ากับสิ่งนี้มากที่สุดก็นำเสนอเขาตรงไปตรงมา ครับ
แล้วมีไหมคะมีโปรเจกต์ที่พอจะ
เข้ากับอ้ำนะ
เห็นอ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบเฮ้ยแบบพี่อ้ำนะพี่อ้ำ
เดี๋ยว ขอ ตอนนี้เหนื่อยแล้ว ขอปีหน้าตอบได้ไหม ปีหน้าตอบได้ไหมคิดไม่ทัน
เดี๋ยวตอบปีหน้าคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
คิดไม่ทัน โอ้มันจริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำละครหรือซีรีส์ มันยากขึ้นทุกวันอันนี้ผมต้องเรียนตรงๆนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบมีพระเอกนางเอกตัวร้ายแล้วก็ฉายกันไปเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เพราะคู่แข่งของเราก็ streaming platform เยอะแยะทุกคนก็รู้ว่าควรจะดูอะไรไม่ดูอะไร
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบเดิมมันก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมเราต้องทำแบบใหม่เพื่อจะได้คนรุ่นใหม่ มันเลยต้องผ่าน process เยอะเราต้องคิดมากบางทีบางเรื่องเนี่ยเราทำเรื่องมาแล้วเราก็ทิ้งเลยก็มีแล้วเราก็ write off ก็ มันก็ต้องทำนะครับดีกว่าทำมาแล้วมันไม่
ค่ะ
smell success อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าขั้นตอนเตรียมงานของเราจึงใช้เวลานานนะครับ
คือที่ผ่านมาวงการละครบ้านเราจะถูกพูดถึงมากในแง่ของลิขสิทธิ์ละครไทยนะอะไรเงี้ย
ครับ
ณตอนนี้พี่ต้นมองยังไงคะเรื่องนี้มันดีขึ้นแล้วหรือยังหรือมันยังเท่าเดิม
คือมันต้องมองให้ชัดว่าถ้าเรามีความคิดอยู่กับคนดู มันจะถูกต้อง ขยายความคือคนดูได้เปลี่ยนไปแล้วเราก็ไม่ควรจะทำแบบเดิม นะครับคนดูได้เปลี่ยนไปแล้วเราไม่ควรทำแบบเดิม character คนปัจจุบันเป็นแบบไหนคุณต้องทำให้เป็นแบบนั้น มันไม่เกี่ยวกับ setting นั้นเป็นบรรยากาศแต่ตัวละครในเรื่องหรือเรื่องที่คุณพูดมันต้อง relevant มันต้องเทียบเคียงกับตัวคนดูให้ได้ว่าเขาเข้าใจตัวละครและภาวะแวดล้อมและบริบทของเรื่องเพราะว่านั่นคือประเด็นนะครับการที่บอกว่าละครไม่ได้แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ถ้าคุณทำแบบเดิมแล้วก็ไม่ได้แคร์คนดูปัจจุบันอันนั้นไม่ได้นะครับคือไม่ได้หมายความว่าทำ mass ไม่ได้นะครับอย่างทุ่มหนึ่งที่เห็นวันนี้คือเราก็ชัดเจนว่าทุ่มหนึ่งเป็น super mass ชาวบ้านต้องการสิ่งนี้ต้องการ Family Time ของเขาต้องการความอ่อนโยนความซื่อสัตย์ความอะไรว่าไปนั่นก็คือ target segment ของทุ่มหนึ่งสองทุ่มอีกอย่างหนึ่งวันดีหรือ global touch ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะแยกชัดเจนมากขึ้นครับ
คือต้องบอกจริงๆแล้วละครเป็นตัวสะท้อนกับสังคมเป็นตัวสะท้อนในสิ่งที่ คนของ เรียกว่าอะไรอะ ประเทศนั้นๆหรือ territory นั้นๆเนี่ยเป็นยังไงสะท้อนละครมันก็มีความสะท้อนอะไรบางอย่างออกมานะครับทั้งความชอบความไม่ชอบหรือความ escape มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันมีความ
อืม
escape ที่เขาชอบอย่างนั้นนะครับ แต่ ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่ว่า เหมือนกับบางทีแล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีแล้วละครที่เราทำมันชอบมีการยึดติด อย่างเช่นถ้าเผื่อคุณจะรีเมคอะไรสักอย่างเนี่ย จะชอบเอาไปเทียบกับอันเก่า แล้วอันเก่าก็จะบอกว่าอันเก่าดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ดูบริบทของอันเก่าว่าตอนนั้นใครดู แล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ เลยกลายเป็นสิ่งที่ เรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของการ เดิมๆซ้ำๆเดิมๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่ มันผมว่ามันก็มีส่วนในการที่จะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ช้าลง นะครับแต่ถ้าเผื่อ เรากล้าเรียกว่าเสี่ยงแล้วกัน <laughs> เรากล้าเสี่ยงไหนลองดูดิเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้บางเรื่องที่เราเสี่ยง แล้วมันก็ได้เฉยเลยอ่ะเพราะว่าเฮ้ยเพราะคนดูเขาเปลี่ยนไปแล้วไงอะไรแบบนี้ครับมันก็ต้อง balance กันดีๆอะครับว่าเรา อยากจะเสี่ยงแค่ไหน หรือเราอยากจะ play safe แค่ไหนผมว่ามันก็เป็นอันหนึ่งไม่ได้ทุกวันเป็นการเรียนรู้ทุกวันเป็นการลองผิดลองถูกครับผมบอกได้เลยว่า ในโลกนี้ใน วงการบันเทิงของโลก ไม่มีใครรู้สูตรสำเร็จหรอก
อย่างช่วงที่ผ่านมาเขาจะพูดกันว่า ละครค่อนข้างที่จะไม่เปิด ไม่มีการลงทุนการละคร แต่ว่าช่องวันเปิดละครเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นการลงทุน
เยอะ
กับละครฟอร์มยักษ์เยอะมาก
สวนกระแสสวนกระแสกับบางช่องหรืออะไรแบบเนี้ย
คือมันก็ไม่ได้สวนกระแสขนาดนั้นเราก็ลดนะอ่ะถ้าพูดถึงวิกฤตเรามันก็มีวิกฤตอยู่ในเรื่องของสปอนเซอร์ในเรื่องของโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่แล้วนะฮะ ทุกคนก็เห็นแต่ว่าเราก็ต้องดูว่า แล้วเอาเข้าจริงๆ คนดูไม่อยากดูละครแล้วเลยเหรอ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่คนดูอยากดูแต่เขาดูที่ไหนต่างหากอ่ะเขาดูจากอะไรและเขาดูอะไรเขาดูละครแบบไหนและเขาดูจากที่ไหนอันนี้ต่างหากที่เราต้องหาให้เจอเพราะว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่มีโทรทัศน์อยู่ 4-5 ช่องอีกต่อไป นะครับ ตอนนี้มันมีเต็มไปหมด โซเชียลมีเดียด้วยแพลตฟอร์มต่างๆ สตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ OTT ต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆมันดูได้เยอะแยะไปหมดนะครับก็ต้องดูว่าใครดูอะไรที่ไหน และเขาดู คอนเทนต์แบบไหน ก็ต้องทำให้มัน ถูกที่ถูกทางครับ
แต่คุณบอลไม่ได้มองว่ามันเป็นการเสี่ยง ที่จะลงทุน
มันเสี่ยงอยู่แล้วครับแต่ เคยได้ยินไหมฮะทุกการลงทุนมีความ
มีความ
ความ
เสี่ยง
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 นะครับ
นี่ เออ
แล้วก็พร้อมเสี่ยง
ก็
มันเป็นอาชีพเราอย่างนี้ดีกว่า
เราต้อง เราเสี่ยงแต่เราต้องดูแลตัวเองด้วยเราไม่ได้แบบโอ้โห
มัน อ่า
โยนไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองเราก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยไม่ใช่เสี่ยงไปเรื่อยๆนะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ฮะแต่ว่าเราก็ต้องมีความเสี่ยงที่เราก็ต้องมี back and forth เราต้องมีคิด
คิดหน้าคิดหลัง
เยอะๆคิดหน้าคิดหลังด้วยครับ
อืมดูว่าเราเสี่ยงได้แค่ไหน กี่บาท
ซึ่งปีหน้าจะเสี่ยงมากกว่านี้ไหมคะ
อืม
ปีหน้า
ก็ต้องรอดูสิจ๊ะ
รอดูสิคะ
แถลงข่าวปีหน้าโอเคขอบคุณครับ
เอาฝาก
ก็
ขอบคุณอะไรนะ
ฝากเรื่อง
นี่ไงรายการ
ฝากพี่บอย
นี้เรื่องนี้
เปิดเดี๋ยวเรื่องนี้จะได้
ครับผม
เจ็ดเรื่องนี้
ดูแล้ว
จะได้
โอเค
ค่ะ
ดู
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ละครแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่น่าดูมากๆนะครับของวัน31นะครับ ในครึ่งปีหลังนี้มีเยอะแยะเลยทีเดียวเมื่อกี้นี้ก็เปิดตัวกันไป7เรื่องนะครับ น่าดูมากๆในทุกๆเรื่องแต่ละเรื่องมีจุดเด่น ที่แตกต่างกันออกไปแต่ละเรื่องมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปแล้วเชื่อว่า ผู้ชมจะได้ รับความสุขแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับ อะไรดีๆจากงานของเราได้อีกเยอะๆครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ